มานะครับ
ครับ
อืม อืม เบาหัวนะครับ อัพ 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 อึ๊บอึ๊บนี่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ อึ๊บอึ๊บอ่า อึ๊บอึ๊บนี่ อึ๊บอ่าอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บนี่เห็นไหม นั่งสบายนี่จะเบาทั้งตัวใช่ไหมครับ อ่อนตัวตามผม อย่าลืมหายใจเนาะอืม เอิบ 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 ปึ๊บ เป็นไง เบาตัวสบายไหม ตาสว่างยัง
สว่างครับ
ใช้ได้นะ โอเคนะตาใช้ได้แน่นะ
ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
แน่ใจนะ อืม ที่บอกว่าใจร้อนใจร้อนนะเนาะ หงุดหงิดหงุดหงิดเนี่ย ต่อไปมันจะมีหรือเปล่า คำว่าใจร้อนและหงุดหงิด คิดว่าจะมีไหมครับ
คิดว่าจะไม่มีอีกแล้วครับ
เนาะ
ครับ
มันสบายตัวงั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะรู้สึกว่าเออ ไม่มีอะไรติดขัดอึดอัดประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนี้ครับ
โอเค โมโหง่ายต่อไปก็น่าน่าจะไม่มีเนาะ
ไม่มีครับใจเย็นครับ
เออ ตาพร่า หายพร่ายัง
สว่างแล้วครับ
สว่างแล้วหายเนาะ
ครับ
ปวดข้อ มีไหมข้อเดี๋ยวนี้
มีอยู่ครับ
ตรงไหน
ข้อส้นน่องครับ
ส้นน่องเดี๋ยวนี้นะเอาละ อ่ะเอาเอาเท้ามาอืม อืมมาเลย มาเลย อ๋อเก้าอี้ตัวนี้มันหนักเหลือเกินผมจะเลื่อนก็ไม่ได้ไม่สะดวก อืม ตรงแถวนี้เนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม เอ๊ะ ดูมันจะหายนะครับ อืม อืม ครับอืม เอ๊บอืม โทษ ครับ โทษ อืม อ่า หายยังหายปวดยัง กระดก อืม อืม อืมทำไปครับทำไปครับ อืม หายอยู่แล้ว หายยังครับ
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นแล้วหายนะ
ครับ
แน่ใจทำไม่ดี หายแน่นะ อืมโอเคนะ
โอเคครับ
อืม โดน เอามือออก อืม อืม อ่ะขยับเองสิ อืม เบาไหมหมดไหม อืม เบาสบายไหม ทำไปครับ อืม อ่า เบาไหม
เบาครับ
หายเลย
ครับ
สรุปนะครับว่า ปวดข้อหายแน่นะ
หายแน่ครับ
หายปวดข้อแน่นะ ตาพร่ามัว หายพร่ายัง
ค่อยชั่วแล้ว
แปลว่าเรายังชั่วครับ
หายดี
หายนะ
ครับ
อ่า ต่อไปก็เชื่อว่าไม่น่าจะใจร้อนเนาะ
ครับ
ไม่น่าจะหงุดหงิดเนาะ
ครับ
แล้วก็ไม่น่าจะโมโหง่ายเนาะ แปลว่าต้องเป็นคนที่มีเหตุมีผลเนาะ
ใช่ครับ
ต่อไปก็อ่านหนังสือดีแล้วทีนี้ ใช่นะ
ครับ
ต่อไปเรียนหนังสือดีถามว่าเบาหัวไหมครับ
เบาอยู่ครับ
โอเคเยี่ยม สรุปเลยนะ เอาล่ะไป ไปทางนู้นไปให้เปอร์เซ็นต์เขานะเขาจะถามเปอร์เซ็นต์หายกี่เปอร์เซ็นต์พวกนี้เนาะ